สวัสดีค่ะครูบุตรนะคะเป็นข้าราชการบำนาญค่ะก็อยากจะมารีวิวสินค้าที่ครูบุตรสั่งไปจาก doTERRA นะคะ doTERRA คือเป็นบริษัทที่ครูบุตรได้ทำธุรกิจกับตรงนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วเขาจะผลิตน้ำมันหอมระเหยซึ่งเกรดบำบัดแล้วก็ pure แล้วก็ออร์แกนิก 100% นะคะเพราะเขาได้รับอะไรรองรับจากสถาบันที่น่าเชื่อถือได้คือ CPTG ที่เขารองรับเลยว่าตัวนี้ pure บริสุทธิ์ 100% นะคะตอนนี้ก็เราเขาก็เอามาทำตัวนี้ด้วยนะคะเอาน้ำมันหอมระเหยเนี่ยมาดูแลเอามาผสมชุดนี้ด้วยครูก็จัดเลยนะคะบอกได้เลยว่าครูบุตรสั่งมาตัวนี้นะชุดดูแลทรงผมเนาะผมเราแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว cleanser นะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัว hydrate ที่บำรุงหน้าทั้งกลางวันกลางคืนนะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็น ซีรั่มนะคะอีกตัวนึงตัวนี้ก็จะเป็นนะคะ eye cream ตัวนี้มีลูกกลิ้งเลยนะแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังทีหลังวันนี้นะคะอยากมาเล่าเกี่ยวกับอะไรฮะชุดนี้ค่ะ อยาก <laughs> เด็กลงชุดนี้นะคะตัวชุดนี้ใหญ่ไหมคะตัวนี้คือตัวที่ดูแลทรงผมเรานะคะก็บอกเลยว่าพอพูดได้มาตัวนี้ตัวเป็นแชมพูนะ Protect คือการปกป้องเนาะเขาบอกปกป้องผมเราเราก็เอาไปสระเลยพอสระปุ๊บเนี่ยมันไม่ค่อยมีฟองเท่าไหร่นะมันก็มีแต่ว่าก็ไม่ถึงก็ไม่มีฟองแต่ก็มีฟองน้อยนะคะแล้วก็เวลาสระเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนิดนึงแต่การมีฟองเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะทำให้ผมสะอาดนะคะการมีฟองเนี่ยมันเขาเรียกอะไรเขาใส่สารเติมเต็มเข้าไปให้เราสระผมเนี่ยสนุกสนานมีฟองและทำให้เราลื่นนะและจริงๆอ่ะ เวลามีฟองมากๆมันเสียทรัพยากรน้ำที่กว่าจะล้างผมให้สะอาดได้เสียน้ำไปเยอะมากๆเนาะพอเราสระตรงนี้เสร็จเราก็ใช้ตัวนี้ตัวอะไรฮะตัวสมูทตี้ตรงนี้คือ coordination ตรงนี้คือครีมบำรุงผิวนั่นเองหลอดใหญ่ไหมคะ <laughs> ใหญ่มากๆเนาะแล้วเราก็เอามานวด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 ผมพอนวดเสร็จเราก็ล้างออกพอล้างออกมาปุ๊บเราก็ใช้ผ้าเช็ดตัวเนี่ยเช็ดให้แห้งแล้วก็พัดลมเป่าเนาะแล้วก็ใช้หวีกับใช้มือเนี่ยสางๆนะบอกได้เลยครั้งแรกที่ประทับใจคือผมมันไม่ร่วงพอเราใช้สินค้าตัวอื่นเนี่ยผมมันร่วงเป็นกระจุกกระจุกนะเราอายุมากเราจะ63แล้วถ้าผมร่วงมันก็จะไม่เหลืออะไรนะแต่บอกเลยบอกโอ้ประทับใจโอเคแล้วเพราะแต่ก่อนเราก็ใช้อะไรฮะลาเวนเดอร์เนี่ยเหยาะไปไม่ให้ผมร่วงแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วเรามีชุดนี้สุดยอดมากๆเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งสังเกตไหมคะผมเราไม่ได้ไดถ้าไดเนี่ยมันจะสลวยนะอย่างที่ดาราเขากันนะนี่เราไม่ได้ไปไหนถ้าเราไปไหนเราก็ไปไดที่ร้านก็ดูให้ผมมีสุขภาพดีขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยผมจะเป็นธรรมชาติมากนะสังเกตไหมคะมันก็มันไม่ฟูมากเกินไป นะแล้วก็ไม่ลีบบางตัวเนี่ยสระใส่น้ำมันเยอะมันจะดูลีบผมน้อยอันนี้ฟูกันไปนี่กำลังพอดีนะผมเป็นธรรมชาติคือไม่มากไม่น้อยครูบุตรชอบแล้วลาบอกนะคะแล้วเราประทับใจตรงนี้เราสามารถส่งต่อได้นะคะถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์หรือการทำธุรกิจนะโทรมาพูดคุยกับครูบุตรได้นะคะครูจะลงเบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะบอกได้เลยว่าสุดยอดนะตอนนี้ครูบุตรเริ่มมีกระเป๋าที่2แล้วนะคะทักมานะคะแล้วคุณจะประทับใจไม่ว่าจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์และตัวรายได้นะคะเจอกันพัฒหน้าค่ะสวัสดีค่ะ